ขอเชิญศรัทธาสาธุชนผู้ใจบุญทุกท่านร่วมสร้างมหาทานบารมีร่วมทำบุญทอดพระป่าสามัคคีเพื่อหาทุนทรัพย์ปลดหนี้สร้างอุโบสถหลังแรกของตำบลและขอเชิญร่วมพิธีอัญเชิญพระประธานเข้าประดิษฐานในพระอุโบสถร่วมพิธีสืบชะตาหลวงพิธียกช่อฟ้าเอกขึ้นประดิษฐานบนหลังคาพระอุโบสถร่วมมุทิตาจิตอายุวัฒนมงคล สี่สิบห้า ปี ยี่สิบห้า พรรษา พระครูบากิติชัยหรือครูบาโลงศพในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ วัดปางมะกง ตำบลปิงโค้ง อำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่ ขอเชิญทุกท่านร่วมเป็นเจ้าภาพสังฆทาน ถวายพระสงฆ์และปัจจัยถวายพระสงฆ์ชุดละ สองพันเจ็ดร้อย บาท ร่วมเป็นเจ้าภาพโรงทาน หรือสามารถร่วมทำบุญได้ตามกำลังศรัทธา ร่วมทำบุญผ่านทางออนไลน์ได้ที่ธนาคารออมสิน เลขที่บัญชี ศูนย์ สอง ศูนย์ สี่ สอง ห้า สาม เก้า หก ห้า สี่ สี่ ชื่อบัญชีวัดปางมะกงเพื่อสร้างอุโบสถหรือติดต่อสอบถามร่วมทำบุญโทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง หก สาม สี่ เก้า สี่ เจ็ด สาม วัดปางมะกงขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกจงดลบันดาลให้ทุกท่านและครอบครัวที่ร่วมทำบุญในครั้งนี้จงมีแต่ความสุขความเจริญจงเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติคิดหวังสิ่งใดขอให้สำเร็จสมดังความมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการทุกๆท่านเทอญขอขอบคุณและอนุโมทนาล่วงหน้ามาณโอกาสนี้เจริญพร ขอเชิญผู้มีเมตตาร่วมทำบุญช่วยตุเจ้าวัดป่าวัดดอยทอดผ้าป่าปิดหนี้สร้างอุโบสถและร่วมบุญเป็นเจ้าภาพโฮงตาลมาตามหน้าบุญได้เนอะครับ